อ๋อสวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ วันนี้วันว่างครับ มาเล่นเกม Gran Turismo Sport ครับ เครื่อง PS4 ครับ วันนี้มาขับ Supra สีขาว โอ้โห เห็นคันนี้แล้วคิดถึงพอลวอลเกอร์เลยทีเดียวครับทุกคนครับอ่ะไปครับ 3 2 1 นะนี่นะครับ นี่ Gran Turismo Sport นี่ก็เกมดังของเครื่อง PS4 นะครับ มันจะออกแนว simulation นิดนึง มันก็อาจจะไม่เร็วหวือหวาเหมือนสไตล์เหมือน Need for Speed ครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างสมจริงขึ้นมาหน่อยครับเนี่ยโอ้ยเบรกเบรกเบรกแม่ไปแซะ มาสด้านะเออเฮอ MX5 หรือเปล่าเมื่อกี้นะแซงมาอีกคันหนึ่งแล้วนะอันดับไต่ขึ้นมาหน่อยแล้วครับทุกคนนะ นะครับ สวยใช้ได้ครับ Supra สีขาวนะครับโตโยต้า Supra ครับอ่ะตามเข้าไปโอ้อย่าหลุดโค้งแล้วกันนะหลุดโค้งเมื่อไหร่นี่ลงสายแล้วครับทุกคน ตามไปครับ นะโอ้จะตามทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นนะครับทุกคนครับนะมัวแต่ไปเล่น Need for Speed อะไรแบบนั้นนะครับทุกคนอ่ะ ออกมาแนว simulation เนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับทุกคน นะนี่สไตล์ขับอาจจะเห็นชึกชักชึกชักนะมันใช้จอยขับนะครับมันก็จะเลี้ยวมันก็จะหักหักชึกชักชึกชักนะครับนะมือโปรเขา จอยพวงมาลัยครับถึงจะเลี้ยวเนียนๆครับทุกคนเอ้าไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมา นะครับอันดับ9แล้วอันดับ9แล้วรอบที่2อ่ะไต่ขึ้นไปครับ นะ8 7แล้วครับทุกคนครับ เหลืออีก2รอบนี่รอบที่2ครับ เข้าโค้งนี้ขึ้นอีกสักอันดับได้ไหมตามไปตามไปโอ้โห เห็นไวๆคันหน้านี่มันอะไร <laughs> โอ้โหคันนี้ร้ายกาจขวางทางด้วยโลตัสหรือเปล่าคันนี้นะ นะครับแซงขึ้นมา อันดับ3นะครับทุกคนเนี่ย คันข้างหน้านี่ขวางได้ใจเลยทีเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆไปครับ Supra ของเราครับพอวอลเกอร์ครับแม่ค่อยๆขับไปครับนี่นะ Supra ขาวครับรถ ของพอวอลเกอร์ตอนจบภาค7นะใครจำได้นะเพลง See You Again เนี่ยเพลงดังเลยครับขับ Supra ขาวนะครับ นี่อย่างเท่อ่ะเลี้ยวไปรักษาระยะไว้ขึ้นมาอันดับ2แล้วครับนะ จะแซงได้ไหมอันดับ1อยู่ไกลๆนู้นนะครับนี่รอบที่2แล้วครับทุกคนครับ โอ้โหเหลืออีก1รอบนะเนี่ย มันมี3รอบนะสนามนี้ครับทุกคนครับ นะครับพี่กิตก็ไม่ได้เล่นนานแล้วครับอ่ะรอบที่3น่าจะเป็น รอบสุดท้ายครับ Supra ของเราไล่แซงได้ไหมอันดับ1นู่นอยู่ไกลๆนะครับทุกคน <laughs> นะครับรักษาอันดับ2ได้ไหมไล่แซงไล่แซงฟืบฟืบฟืบมา โค้งนี้แม่ต้องแตะเบรกนะ เดี๋ยวนี้ดีหน่อยเขามีภาษาไทยบอกนะเบรกเบรกเบรกว่างั้น <laughs> กลัวไม่เบรกนะ <laughs> นะครับทุกคน อันนี้ครับหลังจากเครียดจากงานจากอะไรมาเราก็พักเล่นเกมได้นะเอาเฮ้ยมัวแต่โม้ใครมาจอเฮ้ยแซงอ้าวเฮ้ยทำงี้ได้ไงคันหน้ามันอะไรโลตัสใช่ไหมครับทุกคนโอ้ยตกมาอันดับ3นะ <laughs> โดนแซงจนได้มัวแต่โม้นะครับนะว่าจะแซงเอาอันที่1เนี่ยตกมาที่3แล้วทุกคน อ่ะตามไปนะเข้าลายไว้เข้าลายเนียนๆไว้ นะอย่าหลุดอย่าหลุดเข้าลายเนียนๆแล้วก็หาโอกาสแซงครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะเอาที่1ใช่ไหมคันนั้นน่ะโอ้โหหมดรอบพอดีครับทุกคนเข้าเส้นชัยพอดีนะไม่น่าจะทันแล้วแซงไม่ทันอุ้ย โอ้โห นะ ตกมาได้ที่3ครับทุกคนเนี่ยได้ถ้วยทองแดง <laughs> นึกว่าจะได้ถ้วยเงินเลยครับ จะไปดูภาพรีเพย์นะแม่ รถอย่างเท่ครับโตโยต้าซุปร้านะ ป้าคันสีขาวโคตรเท่เลยครับทุกคนนะในบรรดารถเหล็กก็เห็นค่าย Hot Wheels ครับทำซุปเปอร์ขาวออกมานะของโทมิก้าก็เห็นมีออกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับทุกคนครับ ใครชอบคันนี้ก็ไปเก็บที่เป็นรถเหล็กได้ครับพี่กิตก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็แวะมาเล่นครับในเครื่อง PS4 ครับ Gran Turismo Sport นะครับเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะได้ซื้อ PS5 มาเล่นต่อครับทุกคน คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ